สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปในรายการ
คนมีองค์
วันนี้เสนอตอน
ภาษากูโบสเนี่ยจะออกมาได้เมื่อไหร่นะเอาละ ท่านอาจารย์โอผู้เป็นประธานในชั้นสูงสุด ผู้เป็นกูรู ผู้เป็นผู้รู้ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพก็ได้ที่ท่านอาจารย์โอได้โดยตรง เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอซีริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 นะ ภาษา กูตาบหรือกูโบสเนี่ยกูตาบนี่ผีกูโบสนี่เทพ ผมเคยได้ยินมานะตามประสบการณ์จริงแต่ก่อนจะพูดประสบการณ์จริงผมจะขอครอบครูตัวเองก่อน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โอมนะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ ทุติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพตติยัมปินะโมพระพิฆเนศสิทธิประสิทธิเมมหาราโพ โอมสีคเนสายานามหาโอมสีคเนสายานามหา โอมสีคเนสายานามหา โอมนะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม ทุติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเมตติยัมปินะโมอิสราเมสิวาเทวันจาภวันตุเม อิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาอิสราเม
สิวะ เทวัน
จามหาเทวาคมามิหัง โอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะ ปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปทวีคงคาพระพรหมมหาเทวาคมามิหัง พรหมาจิตตังปิยังมะมะนาชาริตินะมะพะทะนะมะอะอุเมกะโม ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพรหมานมุตตมัง ปิโยนาคาสุปันนานังปินินทาริยังนะมามิหัง อ่ะเราก็มาคุยกันภาษากูโบสที่ผมได้ยินครั้งแรกในชีวิตนะ เป็นภาษาแห่งพรหม สเกระสเกระสเกระสเกรอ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 ท่านอาจารย์โอฟังแล้วรู้สึกยังไง
ไม่รู้เนี่ยมันหวั่นๆไงไม่รู้ในใจ
นั่นแหละนั่นคือภาษาเรียกที่ผมเคยได้ยินมาเพราะว่าตอนที่ผมไปหาร่างทรงแล้วบอกว่าคุณร่างครูครอบให้เนี่ยแกท่องว่าสแกรอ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 ผมก็ถามแกว่ามันแปลว่าอะไรแกบอกว่าเราขอเชิญมาเราขอเชิญมาเราขอเชิญมาเหมือนว่าเข้ามาเสร็จสักพักหนึ่งร่างทรงที่อยู่รอบๆผมน่ะขยโยกไปข้างหน้าขยโยกไปข้างหน้าขยโยกไปข้างหน้าแล้ววิ่งเข้าไปหาร่างครูผมที่ครอบให้ผมอะร่างครูที่ครอบให้ผมอะนะเขาวิ่งเข้าไปเสร็จสักพักหนึ่ง คนที่มีองค์ส่วนใหญ่จะสถานพอได้ยินคำว่าสแกโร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 อันนี้เป็นเรื่องจริงที่ผมเจอมา และก็ภาษาท้าวเวสสุวรรณ
อืม
นั่งคุยกับเจ้าพ่อเสือ บุ๊บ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 นี่คือภาษาที่ผมได้ยินมาจากการศึกษาตลอดการผมไม่ใช่คนที่แบบไปนั่งอยู่ในห้องเรียนแล้วฟังนะแต่ผมจะฟังจากข้อปฏิบัติจริงข้อปฏิบัติจริงคือหน้าสนามจริงผมจะไปเห็นเขาทำกันอย่างนี้ บางคนเขาก็คุย กุมาร เคยได้ยินอยู่อาจารย์โอเคยได้ยินนะกุมารพูดอย่างเงี้ย เคยได้ยินไหม
อืม
กุมารมาพูดกับอาจารย์โอใช่ไหม
ไม่ใช่
เคยได้ยินใช่ไหม
งานโซฮาไง
ใช่ เนี่ยมันจะเป็นศัพท์
ก็ที่ท็อปไปคุยกับเขากับผู้หญิงแก่ๆคนนั้นอะ อ้วนๆหน่อยอะ
คือภาษาเนี่ยมันจะเป็นภาษาเหมือนศัพท์เดี่ยวภาษากูโบภาษาไอเนี่ยนะพวกกูโบสเนี่ยเป็นภาษาเทพนะ
มีใครอีกคะ
แล้วก็ที่เคยเห็นมามันมีสแกรอมีนี่แล้วก็แก๊สแก๊สแก๊ส
เออลูกศิษย์เราเหรอ
แก๊ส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 
เออพระแม่กาลี
พระแม่กาลีก็ไปเจออ่ะ
แต่เขาดังกว่านี้นะเขาแบบ
ใช่
กรี๊ดด้วยอ่ะ
แก๊ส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 อาจารย์โอเขาทำ
เดี๋ยววันนี้ไปแชร์มา
อาจารย์โอทำเสียงเนี่ยอาจารย์โอทำเสียงเนี่ยแก๊ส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 เนี่ยนี่คือจากที่ผมแบบได้ยินมา
ไม่เอาทำไม่ได้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา แก๊สเนี่ย
แก๊ส
แก๊สแก๊สแก๊สเนี่ยอืม
ซึ่ง ถ้าให้ผมมานั่งเรียนในชั้นเรียนเนี่ยผมไม่เข้าใจ
ไม่มีใครเขาสอนหรอก
ไม่มีใครเขาสอนเพราะว่า
เออเดี๋ยวก่อนนะ เคยได้ยินข่าว ไม่นานมาเนี้ยที่เขาบอกว่ามีการสอนร่างทรงมีเปิดหลักสูตรสอนร่างทรงสอนลงทรงอะไรอย่างเงี้ย
บ่มีสอน ผม
เออเคยได้ยินอยู่นะมีข่าวอยู่นะ
ไม่รู้จักอันนั้นหรอกแต่ผมที่ผมรู้จักก็คือว่าผมจะไป
แต่เขาจับนี่ฮะโดนจับอืม
โดนจับ คือผมเนี่ย ได้มาคือเสียงพวกนี้ที่ผมได้ยินมาทั้งหมดเนี่ยผมได้ยินมาจากหน้าสนามจริงๆคือจากที่ตัวเองได้สัมผัสมา
หมายถึง ไปเห็นมาจริงๆอ่ะแบบ
จริงๆลงแบบ
งานโซฮาอาตีไฟอย่างเงี้ย
พวกร่างทรงเยอะๆอะไรเงี้ย
เป็นงานไหว้ครูอย่างเงี้ยนะ
เรา ใช่ประมาณเนี้ยแล้วเขาคุยกันเนี่ยแล้วเราก็ต้องจับจังหวะเขาว่าเนี่ยไอ้ประเภทเนี้ยคือใครประเภทนี้คือใครประเภทนี้คือใครคือมันต้องนั่งฟังอ่ะพอฟังแล้วมันจะเกิดประสบการณ์ขึ้นมาเอง
อืม อืม มีใครอีกคะ
ก็เท่าที่ได้ยินมาก็ได้ยินมาแบบเนี้ยแต่ว่าคือภาษามัน
ใครอ่ะใคร
พวกเป็นฤาษีก็เคยเห็น
ฤาษีมีอะไรอีกไหมฤาษีอะ
สแกรอ ผมจำได้แค่เนี้ย
แล้วพระพรหมสแกรอสแกรอ
ก็เหมือนกัน
แล้วก็อย่างพระแม่ต่างๆอะฮะ
ก็แล้วแต่เพราะว่าเสียงมันจะเปลี่ยนไปตรงที่ว่าแก้วเสียงของแต่ละคนนั้นมันเหมือนกันไหมแล้วเวลาเขาพูดนะลิ้นเขาจะรัวบางคนนะลิ้นเขาจะรัวบางคนลิ้นแข็ง แต่สแกรอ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 เนี่ยผมจำได้ว่าเป็นศัพท์ผมแน่ๆเพราะว่าตอนแรกอะผมไม่รู้มันแปลว่าอะไรสักพักหนึ่งปากผมก็พูดออกไปเรียกเรามาทำไมนะเขาว่าตะโกนเขาตะโกนเรียกนะพอเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะ
อืม
ภาษากูโบสเนี่ยมันในใจลึกๆอะนะมันเหมือนภาษาศัพท์เดี่ยวพอเราฟังไปเรื่อยๆเอ๊ะมันเหมือนคนที่ออกเสียงศัพท์เดี่ยวนะออกเสียงแบบศัพท์เดี่ยวแต่ว่าออกเสียงลากยาวๆแต่ว่า
อืม
มันเป็นภาษาที่ไม่สามารถเขียนเป็นรูปนามได้เพราะว่าเท่าที่ผมเคยเห็นเขาพูดกันนะมันเป็นคล้ายๆวิ่งเส้นกลมๆบางทีมันเป็นยึกยือยึกยือเห็นนะเคยเห็น
เห็นใครเขาเขียนเหรอ เขียนกันได้ด้วยเหรอ
มันลักๆหลักมันคล้ายๆคล้ายๆกับควันธูปเพราะว่าเคยมีอยู่วันหนึ่งผมไปหาพี่คนหนึ่งแกออกแบบพวกเทพอ่ะแล้วแกบอกว่าพี่ผมถามหน่อยพี่มีหนังสือภาษากูโบสไหมเขาบอกว่าเขามีแต่มันเป็นของพวกแขกพวกอินเดียนะแล้วเขาบอกว่ามันมีสอนไหมพี่มันบอกว่ามันน่าจะมีสอนในประเทศอินเดียแต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยน่าจะยังมีใครรู้ไม่ถึงจุดนั้นเขาว่างั้นนะ
อืม
เพราะว่าเขาบางคนเขาไปเรียนกันถึงอินเดียบางคนเนี่ยเขาเล่าได้ยินว่าภาษาเทพเนี่ยต้องไปเรียนถึงอินเดียถึงจะเข้าใจเรื่องพวกนี้แต่ผมอ่ะผม
เขามีสอนใช่ไหม
เขาว่าเขามีสอนกันนะในระดับปริญญาโทนะ
อ๋อหลักอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะว่าวิชาอะไรนะ
พวกมันตระอะไรเงี้ยพวกมันตระที่เราไปเรียนนะ
อ๋อเคยเรียนแล้ว
ที่โดยองค์สวามีน่าจะเรียนแบบนี้กันพว
อ่าใช่ใช่เขาสอนเรา
กองค์สวามีที่แบบว่า
แต่ทำไมจำอะไรไม่ได้เลย <laughs> แปลกมากเลย
อย่างที่เขาท่องอ่ะแล้วมีประคำอ่ะโอมสติปรมิสติแปลว่าพลังเหนือพลังโอมสติปรมิสติโอมสติปรมิสติที่ผมเคยได้ยินนะ
อืม
สติปรมิสติแปลว่าพลังเหนือพลังพลังเหนือพลังพลังเหนือพลัง
จำได้แค่ว่าเขาบอกว่าคนที่
ออมออมออมเนี่ย
จะมีพระแม่อะ
เสียง
ที่สอนน่ะนะที่สอนมันตะให้เราวิชานั้นน่ะ
ใช่ มันตรามันตรามันตรา
มันตรานั่นน่ะ เขาบอกว่าถ้าเป็นสายพระแม่เนี่ยจะใส่เสื้อสีแดงหรือสีส้ม
ใช่ ใช่แล้วอะไรนะมีอาร์มอาร์มอาร์มหุ่มหุ่มหุ่มเนี่ยเคยยังจำได้อยู่ว่าแกเขาสอนแต่วิธีการพวกนี้มันเหมือนกับเป็นวิธีของพวกทำมันในธรรมชาตินะอาร์ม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 มันเหมือนกับแบบเสียง
เออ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  อาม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 
เออเออน่ะที่เราเคยฟังมานะที่เราเคยฟังที่ว่าสอนในมันตระนะ
อืมอืมอืม
มันตระเนี่ยคือแกไปเรียนตอนแรกแกบอกแกจะไปเรียนคอมพิวเตอร์แล้วยังไงไม่รู้แกไปเรียนพวกอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกแบบสายครูเดโว
อ่า
นะสายแบบครูบาอาจารย์ที่เกี่ยวกับมันตรา
สวามีคนนั้นนะเขาก็ จะนุ่งสีส้มอ่ะ
ใช่นุ่งสีส้ม
เหมือนเป็นพระแต่ว่านุ่งสีส้มแบบมันไม่เป็นจีวรนะเป็นเหมือนเป็นกางเกงเป็นอะไรไปอ่ะ
มันเป็นเสื้อกับกางเกง
เออเออ
มันเป็นเสื้อกับกางเกง ตอนนั้นผมยังจำได้ว่าแกออกเสียงอ้อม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 แล้วก็หุ้มหุ้มหุ้มเราก็นั่งฟังดูนะ
อืม
เอ๊ะมันเป็นภาษาอะไรวะ มันเป็นภาษาอะไรเขาบอกว่ามันบอกว่าเขาบอกว่าถ้าคุณเป็นพราหมณ์หรือเป็นพวกแบบที่เรียนมันตราแบบแท้ๆนะ คุณจะต้องมีโคตรโคตรนี่ก็แปลว่าสายคุณเนี่ยมาจากใครมาจากยังไงมาจากแบบไหนอะไรเงี้ยเขาจะรู้เลย คือมันเหมือนเป็นหลักสูตรของเขา ผมก็ถามว่าอาจารย์ไปเรียนถึงอะไรเรียนถึงปริญญาโทบอกเรียนถึงปริญญาโทเกี่ยวกับนี้แล้ว เขาก็สอนเรื่องเทพเขาบอกว่าเทพเนี่ย ไม่ใส่บาตรนะแล้วไม่ทำบุญนะเทพไม่ได้ทำสังฆทานนะเขาก็ด่าพระเลยผมก็เข้าใจเขานะเพราะว่าเขาเป็นแบบไอเนี่ยอะไรนะเป็นแบบพราหมณ์สุดขีดอ่ะคือเป็นแบบ
<sighs>
เขาอยู่ในลัทธิไสยวนิกายนะที่ผมพอรู้อะนะอยู่ในไสยวนิกายแล้วผมก็ถามว่าไปว่าภาษาเทพอะไรเงี้ยเพื่อฟังดูอ่ะมันเหมือนเป็นภาษาที่อยู่ในธรรมชาติแต่เป็นภาษาที่คนโบราณใช้มากเพราะว่าตอนที่ท่องอามสติปรมิสติคือพลังเหนือพลังพลังเหนือพลังพลังเหนือพลังเขาบอกว่าแล้วถ้าท่องนี้ไปมันจะเป็นยังไงเขาบอกว่ามันจะมีพลังเพิ่มมันจะมีเหมือนกับว่าการขอพรเนี่ยจะได้เร็วขึ้นเขาว่างั้นนะ
อืม อืม อืมอืมอืม ท่องอะไรนะ
โอมสติปรมิสติพลังเหนือพลัง
โอมศักติปรมิศักติโอมศักติปรมิศักติโอมศักติปรมิศักติอันนี้ต้องท่องไปแบบกี่จบคะ
โอมสติปรมิสติเออ เออ ก็เขาบอกว่าท่องไป
เรื่อยๆเลย
ท่องเรื่อยๆเรื่อยๆท่องจนเป็นฌานอะไรเงี้ย
โอมศักติ ปรมิศักติโอมศักติปรมิศักติ
เคย ใช่เคยได้ยินเขาพูดมาแบบนี้ซึ่งอาจารย์โอก็ไปนั่งเรียนกับผมวันนั้นนะแต่ว่าการ
เออจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วแต่เริ่มฟื้นละเฟิเริ่มฟื้นละ
การนั่ง การนั่งเรียนนั้นอ่ะผมก็นั่งฟังไปแล้วเขาบอกภาษาเทพอ่ะมันจะเป็นคล้ายๆภาษาเดียวมันจะเป็นคล้ายๆศัพท์เดียวแต่ว่ามันจะมีความจำเพาะของแต่ละตัวอักษรเท่านั้นเองลงอ่ะลงตัวอักษรมันจะลงของมันผมก็นั่งฟังนะถามว่าภาษาเทพเนี่ยมันมีเยอะไหมผมก็ไม่แน่ใจซะทีเดียวคือจากที่ว่าเรียนมาไม่เยอะแต่ว่าพอเรียนมานิดๆหน่อยๆพอรู้แต่ว่าไม่ได้ลงลึกมากนะเพราะวันนั้นเราเรียนกันแค่เท่าไหร่เอง6
อืมอืม
ชั่วโมงก็ว่า 6 ชั่วโมงเอ้ยบ่าย 1ถึงบ่าย 4เนอะ บ่าย 1ถึงบ่าย 4
3 ชั่วโมงเหรอ
เออ3 ชั่วโมงเราเรียนแค่นั้น
5 ชั่วโมงว่าห้า
เออเราเรียน
4 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมงวันนั้นเราไปเรียนนะ
อืม
คือเขาเรียกว่าเรียนมันตระนะมันตรา
เขาก็ นัดกันไปห้างแห่งหนึ่งที่มันไม่ค่อยมีคนน่ะนะ
มันเป็นห้างฝึกเต้นของเด็กอ่ะ
เออ
มันเป็นห้างฝึกเต้นของเด็ก
แถวประตูน้ำอ่ะ
คือมันเอาพอละอ่ะเอารู้แค่นั้นนะ
พอแล้วพอแล้วไม่ได้พูดอะไรมากจากนั้น
ฝึก ฝึกคือเราไปฝึกเสร็จแล้วสักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าไอ้คำพูดพวกนี้มันคล้ายๆกับพวกที่แบบพูดตามเทวาลัยแล้วก็พูดตามไอ้นี่แต่ว่าแขกตามเทวาลัยอ่ะเขาพูดไม่เหมือนนะเพราะว่าผมลองไปฟังดูเนี่ยเขาจะมีเสียงโอ้ นั่งฟังนั่งฟังนั่งฟังแล้วก็นั่งฟังเสร็จแล้วสักพักหนึ่งเราก็เห็นเขาท่อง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 แต่เขาท่องเสียงมันไม่ออกลำคอแต่ว่าถ้าออกลำคอชัดๆผมจะนั่งสังเกตแต่คือเนี่ยแหละจากที่ประสบการณ์ประมวลภาพมาต่างๆเนี่ยคำแรกในภาษากูโบที่ผมได้ยินนั่นก็คือสแกรอ นะแล้วก็บึบเนี่ยเป็นภาษายักษ์เป็นภาษาของพวกอสูรหรืออะไรเนี่ยบึบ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 เออก็นั่นแหละท้าวเวสสุวรรณพูดวันนั้นผมนั่งฟังแล้วก็แก๊สเนี่ยผมได้มาฟังตอนที่ร่างของ
ท้าวเวสสุวรรณน่ะ อืม
อะไรนะกาลีพูดก็คือเนี่ยเราเล่าจากประสบการณ์ที่เราเจอเองเข้าใจเองรู้เองเห็นเอง
กาลี อืมอืม
ผมจะไม่เล่าจากการอ้างอิงจากอะไรจากการอ้างอิงอย่างอื่นนอกจากว่าถ้าผมเจออะไร
จริงๆมีหลายองค์กว่านี้อีกใครอีกนะนึกไม่ออกนางกวักล่ะ
มีเยอะมีเยอะ
มีไหม นางกวัก
คือที่หลายคนแปลได้ในที่เนี้ยแปลได้ก็เพราะว่า
ทำไมบางคนสามารถแปลได้ครับอย่าเช่นอาจารย์ผมเวลาพูดออกเป็นภาษาเทพสักพักท่านจะแปลให้ฟัง
ก็ มันเหมือนกับว่าเขาไปเรียนมาหรือเปล่าล่ะถ้าเขาเรียนโดยตรงระดับปริญญาโททางด้านที่อินเดียทางด้านนี้โดยตรงเขาก็จะเข้าใจได้แปลได้ออกได้แต่ว่าถามว่าผมแปลได้ไหมผมก็แปลได้นะแต่ว่ามันแปลจากความรู้สึกซะมากกว่าถ้าแปลนะถ้าตีนะก็คือความรู้สึกว่าท่านต้องการพูดอะไรพูดแบบไหนพูดยังไงเนี่ยผมสามารถแปลความหมายออกได้แต่ว่า ถ้าในขณะที่พูดตอนนั้นยังแปลไม่ได้แต่ถ้าจะแปลได้ตอนที่มีสติแล้ว ถึงจะเริ่มแปลได้เพราะว่าในจิตจะสื่อกับท่านเป็นภาษาไทยถ้าสื่อกับท่านเป็นภาษาไทยก็สามารถประมวลผลได้แต่ว่าจะบอกได้ขนาดไหนยังไงนั้นอยู่ที่ว่าท่านจะให้เปิดขนาดไหนด้วยอีกเรื่องนึงนะถ้าคุณบอกว่าอาจารย์คุณแปลได้แปลว่าอาจารย์คุณต้องไปเรียนที่อินเดียมา เพราะว่าที่อินเดียนั้นอ่ะถึงจะแปลออกมาได้เพราะว่าเท่าที่ผมเห็นภาษาเนี่ยมันจะเป็นคล้ายๆเส้นขยึกขยือขมวดขมวดนะแล้วเป็นคล้ายๆเส้นคล้ายๆเหมือนฟันปลา เหมือนฟันปลาสามตัวไอ้ฟันปลาสามซี่แล้วก็ขยึกขยือแล้วก็ขมวดแล้วก็เหมือนกับลูกคลื่นแปลกๆอ่ะคือภาษามันแปลกๆไงไม่รู้แต่พอเคยเห็นมาแค่นั้นมันเหมือนภาษาชาวเล่ คล้ายๆภาษาชาวเล่เออเหมือนมากเลยแต่เราไม่รู้ว่าแต่เราคือเหมือนกับว่า
เออชวเลขชวเลข เคยเรียนชวเลขนะได้เต็มด้วยแต่ลืมไปหมดแล้วนะ
อืม
อืม
คือภาษามันออกเหมือนกับชาวเล่มากอะคือที่ผมเจอในตำราที่เคยเจอที่ถน
มันต้องจำอ่ะมันต้องจำมันต้องจำ
นข้าวสารที่ไปเจอที่ถนนข้าวสารก็คือมีพี่คนนึงแกออกเครื่องรางของขลังเทวนิยมคือออกให้กับร้านแห่งหนึ่งที่เป็นร้านวัตถุมงคลนะเสร็จแล้วมันเป็นวัตถุมงคลของอินเดียเสร็จแล้วแกก็บอกว่าเออเอาตำราเทวนิยมเอาตำราเทวะเนี่ยของอินเดียแท้ๆเนี่ยมานั่งดูพอแกนั่งดูแล้วแกก็แกะพอแกะสักพักหนึ่งเนี่ย
อืม
แกก็บอกว่าเอ๊ะภาษามันคล้ายๆชาวเล่นะแต่ว่ามันเขียน
ชวเลขเลข
เออชาวเล่
<coughs>
มันแต่มันเขียนไม่ตรงกันมันเขียนไม่ตรงกัน
ถ้าชวเลขเนี่ยเมื่อก่อนเนี้ยเมื่อก่อนยุคโบราณเลยนะนักข่าวใช้กันเยอะ
อืม อืม
อืม
คือมันคล้ายมันออกคล้ายแต่ว่ามันไม่เหมือน
มันเป็น ประมาณ10 30 40 ปีที่แล้วอะ
ใช่อืมถ้าใครเรียนจะรู้ว่าชาว
ใช่เรียนแล้วเลยตอนนั้นเรียนปวชหนึ่งปวชสองเนี่ยจำไม่ได้แล้วเรียนพาณิชย์
ผมเรียนพิมพ์ดีดอะไรไม่รู้เรื่องนะแต่ว่า
คือถ้าเกิดยุคโอ้ยทันชวเลขอยู่
ชาว <coughs> ชาวเลขเนี่ยอีกห้องหนึ่งอ่ะเพื่อนอีกห้องหนึ่งน่าจะเป็นห้อง
จำได้ว่ามีจุดมีอะไรด้วยมีจำไม่ได้แล้ว
มีจุดมีขีดมีวงกลมอะไรไม่รู้สารพัดของเขา
เหมือนแบบเป็นโค้งๆเงี้ยแล้วมีหยักหยักอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละ ภาษาคล้ายๆ นะ
อืม
เออ
อ่ะปางเข้ามาเหรอสวัสดีนะจ๊ะ
อืมคือที่เขาแปลได้สารพัดเนี่ยคือคนที่เขาแปลได้เขาจะอ่านในจิตกันอ่านในจิตเหมือนกับที่ผมดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพให้คนเนี่ยผมก็สื่อสารด้วยจิตนะว่าคุณต้องการอะไรคุณต้องการแบบไหนคุณต้องการให้ร่างคุณทำอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับว่ายิงตรงขึ้นไปสัญญาณยิงตรงแล้วแปลงเป็นภาษาไทยเลยอาจารย์โอเนี่ยรู้กันชัดๆเลยเพราะว่าประสบการณ์ของอาจารย์โอที่เจอกับอาจารย์ท็อปเนี่ยเจอจริงๆมาโดยตลอดในการตรวจองค์ตรวจเทพมานาน
อะไร ก็เจอจริงสิจริงเห็นจริงแต่ก็ทำไม่ได้อาจารย์ท็อปหรอกอย่างที่บอกไปว่าคือเห็นแล้วจะลอกเลียนแบบได้ไงในขณะที่ว่าเวลาเปิดไพ่มาบางทีไม่ใช่ไพ่ อะที่เปิดมาบางทีมันก็ไม่ใช่องค์นั้นที่เปิดมาที่รับทายเข้าไปแล้วมันก็ถูกอะ
เออเออเออ
เอออย่าง ที่เคยบอกไปอะเขามีปู่ฤาษีตาไฟแต่ไพ่มันไม่ขึ้นฤาษีเลยแม้แต่ใบเดียว
อืม ใช่
มันไปขึ้นพระเพลิง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ฤาษีตาไฟไฟไงแล้วอาจารย์เขาก็บอกไปว่าฤาษีโอ้ยงงอะไรวะไม่เห็นมีฤาษี
คือ แกเท่าที่ผมเห็นแล้วผมไปเห็นฤาษีของเขาตอนที่ผมอังไฟให้เขาก็คือว่าตอนนั้นอาราตีไฟ
อืม
ขณะที่ผมอาราตีไฟนั้นนะผมเห็นหมวกสีส้มอะขึ้นมาที่หัวทั้งๆที่คนนั้นไม่ได้สวมหมวกนะแล้วก็หน้าเนี่ยมีเคราทั้งๆที่ว่าคนนั้นก็ไม่มีเครา
อืม เขาก็ไม่ได้มีโดดมีเขาอะไร
ใช่แต่ผมเห็นซ้อนขึ้นมาช่วงที่ผมทำการอาราตีให้เขาผมว่า
แต่อาจารย์ท็อปตรวจองค์ตรวจเทพโดยใช้ไพ่ก่อนที่จะไปอังไฟให้เขา
คือผมใช้
แล้วอาจารย์ท็อปชายไปเรียบร้อยแล้วว่าเป็นใครแล้วอาจารย์ท็อปก็มาเห็น ในตอนขณะที่อังไฟให้เขาอาตีไฟให้เขา
อาตีไฟคือเป็นการให้พรและเป็นการไล่คุณไสยถ้าเกิดมีคุณไสยเนี่ย
เขาบอกว่าใช่ใช่ประมาณว่าแปลด้วยความรู้สึกเพราะอาจารย์ผมไม่ได้ไปเรียนมา
ใช่ มันแปลด้วยความรู้สึกคือผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันเทพเนี่ยจริงๆอ่ะเขาก็พูดภาษามนุษย์ได้นะถ้าเป็นเทพชั้นสูงเนี่ยจะรู้ภาษาถ้าเทพชั้นสูงเนี่ยจะรู้ภาษาแต่ถ้าเทพแบบพื้นๆอะไรเงี้ยเขาจะไม่
พื้นๆแบบไหน
พื้นก็คือพวกกุมารหรือว่าเล็กกว่ากุมารลงไปบางกุมารบางตัวพูดไม่ได้ด้วยซ้ำไปก็มี
เฮ้ยกุมารโอ้เคยเห็นคนทรงกุมารนะแบบนั่งบิดไปบิดมาแล้วก็พูดจูบจ่ายจีบปากจีบคอเสียงเล็กๆอ่ะ
มีเคยเจอกุมารพูดไม่ได้เคยเจอมาแล้ว
เหรอ
คือ เขาเหมือนทำแท้งเด็กอะเสร็จแล้ว ผมก็ถามว่าไอ้หนู เอ็งหิวไหม มันก็ แอะแอะ มันก็แอะแล้วก็ร้องอย่างนั้นอ่ะแล้วก็บอกว่าเอานมพอให้นมหน่อยเงียบแล้ว
ให้นมยังไง
ก็เอานมขวดนมให้ไง
ฮะ
เอาวางเอา
กุมารเนี่ยนะ
ไม่ให้คนที่ลงอยู่อ่ะโธ่แล้วก็
อ๋อ โถ
เราก็แปลกใจแล้วก็ถามป้าผมถามหน่อยว่าลูกของป้าเนี่ยเขาทำแท้งแต่กี่เดือนมาแล้วเขาบอกว่าเขาทำแท้งก่อนเด็กจะเกิดได้ประมาณเดือนหนึ่งคือ 8 เดือนแล้วว่าเด็กกำลังโตแล้วปรากฏว่าเด็กมันเหมือนกับยังพูดภาษาไม่ได้อ่ะ
เออเออ อืม อืมยังไม่เกิดไง
ยังไม่เกิดมันก็เลยกลายเป็นเสียงได้แค่กระดกกระดก
อ้าวแล้วทำไมที่เขาทำแท้งกันเยอะแยะแล้วเหมือนมีกุมารตามมีกุมารตาม
มันเหมือนดูที่กำลังบุญด้วยว่าถ้ากำลังบุญอ่ะทำบุญมาดีอ่ะมันก็สามารถพูดได้แต่ถ้าทำบุญไม่ดี
อ๋อเข้าใจแล้วค่ะ
หรือว่ายัง บารมีไม่เต็มอย่างเงี้ยมันก็ออกภาษาไม่ได้บางทีนะ นะ
อืม
ผม ประสบการณ์มันดูมาเยอะแล้วอ่ะมันดูมาจนชินตรวจองค์ตรวจเทพคนก็มาจนชินนะ บางทีผมพูดได้เลยว่า มันมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันเป็นส่วนเกี่ยวข้องกับกรรมเก่าในอดีตนะเรื่ององค์เทพเนี่ยผมบอกได้ว่าการมีองค์เนี่ยหรือการสื่อสารกับเทพเนี่ยภาษากูโบสเนี่ยเป็นภาษาเทพก็จริงถึงมนุษย์ไม่รู้ก็จริงแต่ว่าถามว่าร่างทรงรู้ไหมมันรู้จากการสื่อนี่คือทำจิตให้นิ่ง
อืม
แล้วเหมือนกับท่านจะแปลเป็นภาษาไทยออกให้
ท็อปอาจารย์ท็อปยืนยันกับโอ้ยทีได้ไหมว่าโอ้มีองค์ใครบ้างนะคะ
มีปู่ฤาษีนารอดมีปู่มีนี่มีปู่พิฆเนศแล้วก็มีแม่นี่มีแม่ อุมาเทวีมี3องค์เนี่ยแหละเป็นหลักเลยแต่ว่าแน่ๆว่าปู่ฤาษีดูแลมานานแล้วแต่ว่าท่านอยู่กับอาจารย์โอมาพักใหญ่ตอนนั้นนะคืออาจารย์โอไปเรียนโหรมาตอนที่อาจารย์โอไปเรียนโหร
ก่อนหน้านั้นอีก
ก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป
ช่วงที่นั่งสมาธิหนักๆอ่ะช่วงแบบว่าช่วงฝึกสมาธิแรกๆในชีวิตอ่ะ
คือ
คือ15 16 17ช่วงนั้นอ่ะ นั่งสมาธิทุกวัน
คือท่านอาจารย์โอเนี่ย
วันละสิบเวลา วันละเป็นชั่วโมงอ่ะชอบอ่ะชอบ
ฉายา อาจารย์โอนี่คือปู่ฤาษี 999 นะ
ไม่จริงๆหรอ
108ก็พอแล้วไม่ต้อง
โอ้ก็
อย่างเงี้ย
เวลาโอ้อธิษฐานโอ้อธิษฐานแค่108นะ
ก็ 108 นั่นแหละ 108
ปู่ฤาษี 108 เราปู่ฤาษีเพชรฉลูกันที่ครอบเศียรโอ้อะครั้งแรกที่เรียนโหราศาสตร์อะที่ไปเรียนไพ่ยิปซีจบมา
แต่โดยสมาคมโหรอีกสมาคมหนึ่งเนี่ย
อืม
เขาตีความว่าปู่ฤาษีนารอดเป็นครูโหรแต่แรกเลย
ใช่ ในนั้นก็ครอบค่ะ
ใช่แล้วท่านอาจารย์โอก็เลยทุกวันนี้ก็เลยครูฤาษีสององค์นี้ก็เลยมาลงอาจารย์โอ เวลาลงอาจารย์โอมือแกจะเป็นอย่างนี้
จริงว่า
จริงแน่
ทำไมโอ้ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
มือแกจะเป็นอย่างเงี้ยมือจะเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ไม่เคยลงฤาษีเลยนะ
มันเป็นเพราะอาจารย์โอเคยไปงานพิธีโซฮาแล้วก็เชิญฤาษีอาจารย์โอก็หาว อาจารย์โอทำปากแล้วจะหาว เขาจะหาว
เออทำไมมันปากจู่ๆใช่ไหม
มันเป็นของมันเอง ธาตุเนี่ยมันเป็นธาตุขันเราธาตุขันเราแล้วปู่ท่านเนี่ย
แล้วโอ้ทำแบบนี้เหรอ
ใช่ท่านสั่น
โอ้ทำแบบนี้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมโอ้ไม่รู้เรื่องเลยวะท็อป
ท่านสั่นมันคือต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าตอนท่านบังคับร่างเราเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนล่องลอยและจิตมันต้องนิ่งมันถึงจะเข้าใจได้เอาละนะ
เอ๊ะ จำไม่ได้ละค่ะ
ติดต่อดูดวงตรวจองค์ตรวจเทพได้ที่ท่านอาจารย์โอผู้มาเป็นประธานในชั้นสูงสุดได้ที่
อืม
Facebook โอสิริกรอภิรัตน์
มาค่ะมา สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูป
ติดต่อได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 061 992 2645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป
อืม
นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID LINE AJTOP16 ไปแล้วนะครับนะสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ